เตรียมตังค์ไว้ด้วยนะ ผมนับเท่าไหร่ แม่ก็จะถึง 2,000
วันนี้เรามาอยู่วัดป่าเที่ยงสูงนะครับ ทุกคน พามาดูบรรยากาศ
สองใบ
1119 นะครับ เลขดีนะครับ นี่ เมื่อกี้มีเลขเบิ้ลเลยนะครับ อะไร 2266227
ครับผม
เลขอาจจะรู้เลขคู่
ด้านนู้นจะเป็นปะรำพิธีนะครับ
ครับ
1,008
วันนี้ได้มีโอกาสมารวมทำบุญทำผ้าป่านะครับ คือ
1,009
เทหล่อพระพุทธรูป
1,010 เป็นสมบัติของแม่ครับ 1,000 บาทครับแม่
อยู่วัดป่าเที่ยงสูงนะครับ อำเภอศีรณรงค์ จังหวัดสุรินทร์นะครับผม
มีติดในรวมเพิ่มมาแค่สองแบงค์ก็ได้แม่ ครับ เชิญครับพระอาจารย์ครับ แถว
นี่เราจะไปเท
นี่คือบรรยากาศที่เรากำลัง
เทปูนนะครับ
เทปูนหล่อองค์พระปางปฐมพร ซึ่งมีหน้าตัก 5 เมตร 60 เซน ความสูง 12 เมตรครับพี่น้องครับ ตอนนี้บรรยากาศวาระที่ 2 เราก็จะเทจากช่วงเอวไปถึงยอดอก และที่สำคัญนะครับ วันนี้จะได้เชิญหัวใจพระพุทธเติมน้ำผึ้ง แล้วก็ติดทองตรงนี้ได้บรรจุที่อกของพระปฐมปางประทานพรในวันนี้ด้วยนะครับ
โอ้โห นี่เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นและก็จารึกไว้ในวัดแห่งนี้นะครับ ขึ้นนะครับ ท่านใดที่อยากจะมาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ให้เกิดขึ้น ณ ป่าแห่งนี้ ได้มีโอกาสมาสร้างพระนะครับ ในพระพุทธศาสนาที่ถือว่าเป็นบุคคลที่ปิดประตูนรก เปิดประตูสวรรค์นะครับ ก็ทำเป็นสองแถวนะครับ คุณผู้ชายขึ้นข้างบน เพราะว่าเรื่อยๆ อ้าว พร้อมแล้ว ขอเสียงไปเร็ว
ขอเสียงสาธุการดังๆ ให้ลั่นถึงเทวดาเลยครับ สาธุ
ขอเสียงไชโยสักสามครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม ชัยโย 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 สาธุ อ้าว พร้อมนะครับ พร้อมนะครับ อนุโมทนาขอบคุณครับที่ได้มาสร้างประวัติศาสตร์ให้เกิดขึ้น ณ วัดป่ายางเที่ยงสูง เนื่องในงานเทปูนหล่อพระประธานปางประทานพรนะครับ ในวันนี้ศูนย์รวมน้ำใจของสาธุชนก็อยู่วันนี้แหละครับ
ครับ ตอนนี้จากท่านประธานใหญ่ครับ ท่านคุณพ่อสุทธิโรจน์ ท่านไปแจ้งเป็นห่วงเนาะ พี่น้องที่มาจากนครปฐม ท่านใดยังไม่ได้รับประทานอาหารก็ทานข้าวก่อน เดี๋ยวไม่อยากให้เป็นลมเป็นแล้งนะ ก็ใจเย็นๆ ยังไงเราได้บุญอยู่แล้ว โดยเฉพาะเยอะแยะเต็มถังเลยเนี่ย เอาให้เต็มที่เลยเด้อป๋า เราจะได้มีโชคมีชัยมีกำไรชีวิต วันนี้เราได้เทปูนหล่อสมเด็จปางปฐมพรที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอศีรณรงค์
โอ้โห ดีครับพี่น้องคลื่นมหาชนนะครับ ได้ล้นหลามนะครับ แม้แต่น้องเล็กเด็กแดงนะครับ นี่ 5 ขวบ 6 ขวบก็อยากสร้างบารมีบุญใหญ่นะครับ กับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่านะครับ อ้าว ครุปฐมฤกษ์ในวันนี้จะเริ่มขึ้นแล้ว ครุปฐมฤกษ์นะครับ วันนี้จะเริ่มขึ้นแล้ว ขอบพระคุณ ขอบพระคุณนะครับ อ้าว พร้อม สาม สอง หนึ่ง ไป
ไม่แตะ ไม่แตะไปเนี่ย
อ้าว นะครับ ทำไปด้วยนะครับ เต้นไปด้วยนะครับ เพื่อความคลายเหน็ดเหนื่อยนะครับ เอา ขอส่งกำลัง
นี่ความสนุกสนานของคนมาร่วมบุญนะครับทุกคน
ก็โดยเฉพาะพวกสูงอายุก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ถ้าไม่ไหวก็เอาทั้งสองขาก็ นะครับ แต่ถ้าสู้ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ กับคณะศรัทธาพี่น้องจากนครปฐมและก็พุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าที่ได้มาร่วมหล่อหลอมนะครับ เป็นพุทธเจดีย์นะครับ ที่พระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์ได้เทศน์เมื่อคืนนี้ ศูนย์รวมพลังนะครับ หัวใจทุกดวงอยู่ที่องค์พระปางประทานพรที่วัดป่ายางเที่ยงสูงในวันนี้นะครับ ภาพประวัติศาสตร์ที่เราจะต้องจารึก
นี่เรามาช่วยส่งปูน
ครับ ครับ ตอนนี้ท่านประธานพิธีก็กำลังได้เชิญเทพแล้วก็อุณาโลมนะครับ ซึ่งได้ประดิษฐาน ก็ได้มอบให้กับทางท่านเจ้าอาวาสจะได้ดำเนินการก่อสร้างเพื่อเป็นสิริมงคลให้องค์พระประธานพรได้สวยงามเป็นมงคลถูกต้องตามพุทธวัตรนะครับ
เอาละครับ จังหวะแรกกำลังจะหมดนะครับ จังหวะแรกกำลังจะหมดนะครับ พี่น้องรวดเร็ว นี่คลื่นมหาชนที่มีจิตที่เข้มแข็งนะครับ มีหัวใจเกินร้อยนะครับ ใครได้ร่วมด้วยช่วยกัน
พาไปดูข้างบนนะครับทุกคน
ล้วนแต่เป็นเศรษฐีเงินล้านกันทุกคนนะครับ ขอพลัง
สาธุครับ สาธุ สาธุครับ
ทั้งแรงกายแรงทรัพย์ในการที่มาหล่อหลอมนะครับ สร้างองค์พระพุทธรูป เราเคยเห็นแต่พระพุทธรูปที่มาเป็นองค์เป็นองค์ เอารถขนมา แต่พระพุทธรูปองค์นี้ เราเอา พลังศรัทธาคลื่นมหาชน ด้วยการมาสร้างด้วยตัวเองนะครับ อนุโมทนาขอบคุณขอบคุณ
ด้านบนก็เป็นผู้ชาย
อย่างน้อยๆนะครับ ท่านใดที่มาเทปูนหล่อพระปางปฐมพรนี่ อย่างน้อยๆก็ขอให้ได้
ก่อนแล้วครับ
ที่จะได้เป็นหลัก
ก่อนหมดพอดี ช่วยกันนะครับ
สูงนะครับ ของเราก็
พี่สต็อปหรือว่าไง ยังไม่สต็อป ไม่เป็นไร
หมดพอดี ลุกเลยครับ ขณะนี้ที่ใช้เหล่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม่นางธรณีอีศูร ลูกเทวดา อากาศเทวดา ภูมิเทวดา เจ้าที่เจ้าทางนะครับ ก็กำลังโปรยข้าวตอกดอกไม้สวรรค์ อำนวยอวยพรให้กับพี่น้อง ณ เวลานี้
พี่น้องมารวมกันเยอะมากเลยนะครับทุกคน
เรียนเชิญเจริญบุญนะครับ สำหรับพี่น้องที่กำลังเดินทางมาถึงพร้อมกับต้นเงินต้นทอง
ได้บุญเนาะ
เดิน
ได้บุญนำม่วนนำ
ต้อนรับนะครับ ถ้าอยากจะมาร่วมบุญเทปูนหล่อพระก็เอาต้นเงินต้นทองมาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ อาจจะต้องไปเทปูนต่อก็ได้ เดี๋ยวค่อยก็ถวายนะครับ อยากจะมีกิจกรรม อยากจะร่วมสร้างประวัติศาสตร์เชิญนะครับ คณะศรัทธาพี่น้องจากสำโรงทาบหรือเปล่าไม่ทราบ ก็เอามาวางตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าอยากจะไปร่วมสร้างประวัติศาสตร์กับองค์พระเชิญนะครับ มาร่วมเทปูน
บรรยากาศร่วมเทปูนหล่อพระพุทธรูปนะครับทุกคน นี่บรรยากาศพี่น้อง
บริการน้ำ
คือบรรยากาศหล่อพระพุทธรูปนะครับ สาธุด้วยกันนะครับทุกคน ได้บุญได้กุศลร่วมกันนะครับ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามนะครับ ช่องดอน
เทปูน
คนบ้านบ้านอีสานใต้พาเลาะครับพี่น้อง กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปาย พาพี่น้องมาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศอยู่วัดป่าเที่ยงสูงนะครับ อำเภอศีรณรงค์ จังหวัดสุรินทร์นะครับผม บรรยากาศพี่น้องเยอะมากครับ มาช่วยกันร่วมเทปูนนะครับทุกคน
หลังจากนั้นเราก็จะได้
เป็นที่พักสงฆ์แห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์นะครับ
วันพรุ่งนี้ก็
หล่อพระองค์ใหญ่มากครับทุกคน
พระเศียรนะครับ อ้าว ขอเสียงอีกหน่อยเร็ว โอ้โห ครับ อ้าว ใช่ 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 โอ้โห นี่พลังคลื่นมหาชนนะครับ พลังความดี พลังบารมีในวันนี้ขอให้ถูกลอตเตอรี่กันทุกงวดทุกงวดทุกคนทุกคนนะ